ประเพณีของชาวยิวและคริสเตียน กล่าวถึงหีบพันธสัญญาว่าเป็นการแสดงออกทางกายภาพ ของการประทับอยู่และพลังอำนาจสูงสุดของพระเจ้าชาวอิสราเอล ในสมัยโบราณ นำหีบพันธสัญญาเข้าสู่สนามรบ และทำให้เมืองทั้งเมืองคุกเข่า หีบพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์มาก จนการสัมผัสหีบพันธสัญญาหมายถึงความตายทันที และเมื่อหีบพันธสัญญาถูกฝังใน ห้องศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ของวิหารเยรูซาเล็มก็มีเพียงมหาปุโรหิตเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเฝ้า และทำได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น จากนั้นบาบิลอนก็ปล้นกรุงเยรูซาเล็มในศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตศักราช และหีบพันธสัญญาก็หายไป ในช่วงเวลาหลายพันปีนับจากนั้น ชะตากรรมของหีบพันธสัญญาก็ทำให้ผู้อ่านประวัติศาสตร์สับสน อาจเป็นที่โด่งดังที่สุดที่หีบพันธสัญญาได้เป็นแรงบันดาลใจให้สตีเวน สปีลเบิร์กสร้างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ย้าย เรื่อง Raiders of the Lost Ark หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ภาพยนตร์เรื่อง Indiana Jones การค้นหาตำแหน่งที่แท้จริงของหีบพันธสัญญา อาจไม่เกี่ยวข้องกับนักโบราณคดีผู้ชอบผจญภัย และพวกนาซีที่เก็บงำความลับ แต่เราทราบอะไรเกี่ยวกับที่ฝังศพสุดท้ายของหีบพันธสัญญานี้บ้าง ทฤษฎีที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับหีบพันธสัญญามีความเชื่อมโยงกับมหากาพย์ประจำชาติ ของเอธิโอเปียในศตวรรษที่ สิบสี่ เรื่องเคเบรเนกัส ตามบันทึกนี้ราชินีแห่งชีบาได้ไปเยี่ยมเยียนกษัตริย์โซโลมอนในกรุงเยรูซาเล็มในช่วงศตวรรษที่ สิบ ก่อนคริสตศักราช และมีลูกชายหนึ่งคนกับพระองค์ระหว่างการเดินทางกลับบ้าน ลูกชายของพวกเขาชื่อเมเนลิก กลับมายังเยรูซาเล็ม เมื่อพระองค์บรรลุนิติภาวะแม้ว่าในที่สุดเมเนลิก จะตัดสินใจกลับไปหาแม่ แต่โซโลมอนก็ได้ส่งลูกหลานชาวยิวไปกับเขาด้วย แต่โซโลมอนหรือเมเนลิกไม่รู้ว่าเพื่อนเหล่านี้ รู้สึกหงุดหงิดที่ต้องออกจากเยรูซาเล็ม จึงตัดสินใจนำของที่ระลึกบางอย่างไปด้วย นั่นคือหีบพันธสัญญา สายเกินไปแล้วที่โซโลมอนจะนำภาชนะศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา เมเนลิกนำหีบพันธสัญญาไปที่เมืองอักซุม และด้วยหีบพันธสัญญาที่อยู่เคียงข้างในเวลาต่อมา เขาได้พิชิตดินแดนโดยรอบหลายแห่ง เพื่อก่อตั้งเป็นจักรวรรดิเอธิโอเปีย เคเบรเนกัส และบันทึกเกี่ยวกับหีบพันธสัญญา เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติเอธิโอเปีย แม้ว่านักวิชาการหลายคนจะเชื่อว่า ข้อความดังกล่าวเป็นข้อความนอกสารบบ แต่กษัตริย์ในยุคกลางของเอธิโอเปีย ซึ่งเรียกว่าราชวงศ์โซโลมอนอ้างว่าสืบเชื้อสาย โดยตรงจากเมเนลิกและโซโลมอนราชวงศ์นี้ปกครองจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และความเชื่อมโยง ทางพระคัมภีร์ของพวกเขาถูกรวบรวม เป็นประมวลในรัฐธรรมนูญของจักรพรรดิไฮเลเซลาซีที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเอ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นอกเหนือจากรัฐบาลเอธิโอเปีย แล้วนิกายศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอย่างคริสตจักรออร์โธดอกซ์เอธิโอเปียเทวาเฮโด ก็เข้าใจว่าเคเบรตเนเกสเป็นประวัติศาสตร์คริสเตียนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามคำกล่าวของผู้นำคริสตจักร หีบพันธสัญญาได้รับการปกป้องอย่างใกล้ชิด ในอักซุมที่โบสถ์เซนต์แมรี่แห่งไซอันมาเป็นเวลาหลายศตวรรษ แม้แต่มหาปุโรหิตแห่งอักซุม ก็ไม่สามารถเข้าไปในห้องพักผ่อนของหีบพันธสัญญาได้ ผู้ดูแลเพียงคนเดียวของหีบนี้คือพระภิกษุพรหมจารี ซึ่งไม่สามารถออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้จนกว่าจะเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของหีบนั้นส่งผลกระทบไปทั่วโลกออร์โธดอกซ์เอธิโอเปีย แต่ละโบสถ์มีโต๊ะบูชาของตนเอง ซึ่งเป็นแบบจำลองของหีบศักดิ์สิทธิ์ โต๊ะบูชาจะถูกเก็บไว้ในเคเดสเคดูซันหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และจะนำออกมาเฉพาะในช่วงเทศกาล และช่วงเวลาที่จำเป็นเท่านั้น โต๊ะบูชาแต่ละโต๊ะได้รับการเคารพบูชาราวกับว่าเป็นหีบนั่นเอง แม้จะถือเป็นส่วนสำคัญของนิกายออร์โธดอกซ์เอธิโอเปีย แต่ธรรมชาติของความเชื่อว่าหีบนั้นอยู่ในความดูแลของคริสตจักร ในอักซุมทำให้คำกล่าวอ้างของคริสตจักร ในการเป็นเจ้าของนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่คิดว่าหากมีหีบนั้นอยู่จริงวัตถุโบราณที่มีอายุกว่า สามพัน ปี ก็คงสลายตัวไปตามกาลเวลา หรือไม่ก็ถูกทำลายไปแต่นี่ก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น สำหรับหลายๆคน ชะตากรรมสุดท้ายของหีบนั้นยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจ และอาจเป็นเรื่องที่ไม่อาจไขได้